นานเปื่อยได้นี่ทุกคน ตอนเอียนนี่ อ่า ตอนใหญ่ๆเปรี้ยงๆ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี มาทุกคนทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับดาน้อยตามเคย วันนี้ดาน้อยจะมาเฮ็ดเมนูให้ ทำ เอฟ ซี มาทุกคนได้เบิ่งว่าแบบ วิธีเฮ็ดอาหารแบบลาวๆเนาะแต่ว่าเมนูนี้ดาน้อย สิกล้าซิมบ่หรือบ่กล้าซิมเนาะมาเบิ่งกันเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งเลย เมนูเฮามื้อนี้เนาะแม่นเอียน ดาน้อยได้เอียน ตัวใหญ่ๆนี่สองตัวนี่ เกือบกิโลหนึ่ง เอฟ ซี ทุกคน นี่อู้อุ้ย เดี๋ยวป้าโทษ คุณนะว้าย ตัวใหญ่ๆเลยเอาลงเอาลงไว้ก่อนเนาะ ลงไว้หม้อนี่ แต่น้อยจะเอา เอาเกลือ เกลือ คั่นเอาเมือกมันออกก่อนเนาะ โอ้ยจับยากค่ะคุณนะ นี่เนาะ วิธีก็ง่ายๆวิธีเขาผ่าเอียนแม่นาง แต่น้อยจะเอาเกลือใส่บางคนเขาจะเอาเหล้าขาวเนาะ เอาเกลือใส่เอาหลายน้อยนึงแล้วกับนั้นเขาคั่นเมือกมันออกนี่ดูมา อืมเอียนเขาเขาจะเอาแต่สองตัวนี้เป็ดอ๋อหลามเอียนสนไม่สมเนาะ อัดไว้ อ่า เท่ากับป้าไว้โดนเติบเนาะแล้วเขาก็เอาเกลือนี่มาคั่น เกลือ มาคั่น ดึงเมือกมันจะเป็นเมือกทุกคน จะลูกเมือกมันออกระวังมันกัดมือเด้อมันเคยกัดมือด่าน้อยเทื่อหนึ่งเจ็บเติบ โอ้ยยังบ่ตายคักเทื่อ เดี๋ยวด่าน้อยขอหูดเอาเมือก เอียนนี่ออกหมดก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันต่อ เอียนด่าน้อยกะจัดการแล้วเนาะ ครัวเอาไส้เอาอย่างแล้วไส้เอาอย่างออกเรียบร้อยหมดแล้ว บัดนี้เดี๋ยวเจ้าน้อยเขาจะไปตัดเป็นตอนเนาะ นี่เครื่องเขาจะใส่มี หัวสิงไข่บัวแดงแล้วก็มะเขือลาว ถอกลงหม้อเลย สุดท้ายใส่ผักอีตูกับต้นหอมเนาะบัวใบ เขาจะต้มต้มน้ำไม้ส้มไปก่อนเนาะต้มน้ำไม้ส้มไปแบบให้น้ำไม้ส้มเขาก็จะจืดแล้วเขาจึงเอาเอียนเขาลงเพราะว่า ถ้ามันบ่จืดเนี่ยน้ำไม้ส้มมันจะส้มโพดต้องล้างก่อนถ้าว่าน้ำไม้ส้มเขาส้ม ส้มหลายนะทุกคนเขาจะล้างน้ำประมาณสองน้ำหรือสามน้ำเนาะเพราะว่าทำบ่ซั้นแล้วมันจะส้มเกินเนาะ มาเทลงหม้อเลย อ่ะ นี่ หม้อแกงเขา ปรุงรสด้วยอ่า แป้งนัว กับเกลือ นี่ เกลือแป้งนัวสองอย่างด้วยทุกคน เดี๋ยวต้มอันนี้ให้มันจืดก่อนเนาะ ต้มหน่อไม้ส้มนี่ให้มันจืด มา เดี๋ยว มา เอาไป ซับเอียนกัน อืม จะตัดตอนอ่าบ่น้อยหลายเนาะ นี่ส่ำนี้ผู้ดี พอมันตัวใหญ่ คันเราเฮ็ดตอนใหญ่มันก็แบบ นานสุก นี่ อ่า เอียนใหญ่ ลาซานี่บ่ได้ย้านเด้ทุกคน ลาซานี่จับลิ้นเลย จับเอียนลิ้น บ่มีย้านหยังเลยหม้อน้อยๆนี่เนาะ อ่ะ เดี๋ยว ดาน้อยขอซับอันนี้เรียบร้อยเนาะ เอาตัดเป็นตอนเรียบร้อยแล้วก็ หม้อหน่อทรงแบบใกล้จะจืดแล้วเนาะ เดี๋ยว เอียนลงหม้อกันเลย อ่า มือกล้องมาซูมมาเบิ่ง นานเปื่อยได้นี่ทุกคน ตอนเอียนนี่ ที่แรกอ่าน ที่แรกดาน้อยว่าจะเอาอัน น้ำเลือดที่ว่าตอนดาน้อยพัวแลเอียนน่ะเนาะใส่แล้วแบบมันยังเมือกมันยังค้างหลายแล้วก็เลยว่าบ่บ่บ่ใส่ซะ ก็เลยว่าได้ได้ล้างออกดีๆแล้วจึงมาตัดเป็นตอนแล้วก็จึงเอามาลงหม้อ อ่ะเดี๋ยวเราต้มไป สักหน่อยก่อนเนาะเพราะว่าน้ำซุปได้นี่เอียนตัวใหญ่เนาะนี่เนาะ อ่าคุณ เบิ่งเขาต้มไป เอียนก็จะเปื่อยแล้วเนาะอันนี้แม่นข้าวที่เขาจีไว้แล้วฮะดาน้อยไปบีเป็นตอน บีเรียบร้อย ใส่แทนข้าวเบื่อเนาะ หรือว่าผู้ใดบ่มีอ่ะบ่ทันได้จีข้าวจั่งซี้แล้วก็เอาเอาข้าวเบื่อใส่ก็ได้เนาะ อ่าเดี๋ยวต้มไปตืมน้อยหนึ่งให้ข้าวเบื่อมันออกให้น้ำมันขุ่นๆหน่อยหนึ่งเนาะ อ่าเรียบร้อย ซิมมึงดูมนุษย์อ้วน
เอ้ย
คุณสิซิมตอนนี้เลยว่ะลูก
บ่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 
อ้าวตอนยังน้อยลูกยังสั่งเข้ามาในครัว
โอ้ย
สั่งอันสั่งอันกินอันออหลามเอียนอยู่บ่แม่นวะ
แม่นแต่เดี๋ยวนี้บ่แล้ว
คุณ
แต่ก็มักคือเก่า
แต่ก็มักคือเก่า คุณ เอียนใหญ่เด้นี่แซ่บได้ซี้นหลายเป็นอะไร
เผ็ด
เผ็ด รสชาติยังคือเก่าบ่
คือแต่ว่าจางหน่อยหนึ่ง
จางน้อยหนึงเอาได้ตักเกลือใส่ไหมแต่น้อยหนึงได้ลูก <laughs> พุ่นเกลือนะอ่าโดย หาแต่เรื่องเฮียมาเนาะ
พอบ่ หลายโพด
โอ้ ใส่ครึ่งหนึ่งซะลูก
เอาวะ
โดยโดยอ่ะคนเลยแบบนี้นะเอาผักหอมลงเลยลูก
หมดเลยเหรอ
โดยผักในเบิ้งมีผักอย่างแน่เอาเบิ้งกล้องนะไหมผักอ่าผักอีตูกับหอมบัวใบเนาะอ่ะลงเลยลูก
หมดเลยเหรอ
โดยลงมาเลยสุกเลยเด้นี่คนดีๆได้อย่าให้อันน้ำเปื่อย
โอ้ ลูกบ่ฮู้สิคนจัง
อย่าให้อันเอียนเละได้
ลูกบ่ฮู้สิคนจั่งใดบ่ให้เอียนเละนี่นะ
เบิ้งแม่สิบอกเด้เด้คนคอยคนที่ไปเอียนน้องกับบเละนี่มาเดี๋ยวอาจับกล้องให้แม่เดี๋ยวแม่สิขอซิม เดี๋ยวดาน้อยสิขอซิมเนาะแต่ดาน้อยบ่กล้าซิมเป็นตอนปานใดเนาะยังบ่กล้ากินมือกล้องเนาะซูมมาเบิ่งหม้อเฮาเบิ่งดูนี่แต่แซ่บบ่พุ่นนะเอียนกับผู้ดีเปื่อยผู้ดีอ่อนสุกเลยอ่ะกินกินแต่ตอนหน่อไม้ส้มนี่ได้อยู่เนาะมัดไฟเลยสุดยอดแซ่บจะหอมหอมผักอีตูไปนำหน่อไม้ส้มผู้ดีจืด แบบบ่ส้มหลายเนาะอ่าเมนูนี้ถ้าผู้ใดอยากลองไปเฮ็ดก็ลองเฮ็ดแบบดาน้อยเบิ่งเนาะว่าสิแซ่บบ่ดาน้อยใส่แต่เกลือกับแป้งนัวทุกคนมาลองเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิตักแบ่งใส่ถุงให้พ่อกับแม่เนาะปานกันกินแต่น้อยขอเมนูนี้ขอผ่านยังยังบ่กล้าบ่กล้ากินเป็นตอนเทื่อเนาะแต่ว่าเคยกินนั่นเคยกินอ่าข้าวปุ้นเป็นน้ำข้าวปุ้นนี่เคยกินเทื่อนึงข้าวปุ้นน้ำเอียนเพราะว่าเอื้อดาใหญ่เพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะแล้วก็เลยแล้วก็เลยได้ซีมแต่ว่าบ่กล้าบ่กล้าอีหลียายดาน้อยกินเป็นตอนแบบนี้ยังยอมแพ้อยู่เนาะเดี๋ยวตักใส่ถุงให้พ่อให้แม่ก่อนเนาะนี่ดาน้อยจะตักให้มนุษย์อ้วนซีมเพิ่นว่าแม่ดาลูกซีมน้อยนึงเพิ่นว่าเด้อ่าตักให้มนุษย์อ้วนซีมซีมน้อยนึงก่อนย่านานเพิ่นจะกินบ่ได้หลายเพิ่นว่าเผ็ดเมื่อกี้เนาะนี่จักสามตอนซะให้เพิ่นนี่อ่ะตักตอนหน่อไม้ส้มใส่น้อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวเอานี่ไปให้มนุษย์อ้วนกันเด้อ
สบายดี
แหมมื้อนี้ลูกมาชิมหยัง
เออเอียนใส่หน่อไม้ส้ม
<laughs> เมนูที่ว่าลูกตอนประมาณลูก
ห้าหกปี
สี่ปีห้าห้าปีห้าปีลูกไปสั่งกินแล้วในครัวน่ะสั่งอันไอ้สมไอ้ดมไอ้ลาเฮ็ดให้เด้เอาชิมเบิ่งดูยังแซ่บคือเก่าบ่
ชิมตอน
อืม เป็นจั่งใด
แซ่บคือเก่าบ่มีเปลี่ยน
แต่ว่าเผ็ดหน่อยหนึ่งสิวะลูกชิมเมื่อกี้
แม่น เผ็ดหน่อยหนึ่ง
มันจะรสชาติแบบใดลูกลองว่าให้ เอฟ ซี เบิ่ง
มันจะเป็นแบบ เค็มๆนัวๆเผ็ดๆนะแบบ
เค็มๆนัวๆเผ็ดๆ
มันมันแซ่บอะนะ
มันแซ่บเนาะ
แม่น
สรุปว่ามันแซ่บมันบ่ อ่ะซิมเบิ่งซิมเบิ่ง ลูกก็บ่ต้องกินถึกตอนบักเผ็ดได้ระวัง
ได้ละบ่ขึ้น
อ๋อ ร้อนเนาะอากาศเดี๋ยวนี้เนาะอยู่โรงเรียนร้อนบ่ลูก
โคตรร้อนเลย
มันเย็นแล้วเด้ลูก
อืม
ตักกินเป็นตอนใหญ่ๆเลยแห่นเอาเลย
แค่นั้นเลยวะ
<laughs> แห่นเอาเลยเลยแหละ
ใช้มือเลย
โดย ใช้มือก็ได้
แล้ว
เป็นตาก็ลม
มัน
มื้อหน้าแม่พาไปแปลง
ลง เลย
ตกมันบ่ลาวซาเฮ็ดตกมื้อนั้นบ่
แม่นแม่น
ดูนะ อืม แซ่บบ่ลูกเนื้อเนื้อเนื้อเอียนจะเป็นแนวใด
คล้ายๆเนื้อปลา
คล้ายๆเนื้อปลา
แม่น
แต่แซ่บกว่าว่ะ
แม่น
<laughs> ระวังดูตอนหมักเผ็ดเด้อ สามตอนหนึ่งลูกกินหมดบ่
เบิด เบิดอยู่ดอก
แล้วข้าวแลงเลยเนาะ
แม่น
พุ่น แม่บ่กล้ากินมามีบ่กล้า บ่กล้าแห่นแบบลูกเทื่อ
แบบว่าสอนลุงมาตั้งแต่น้อย มีหยังกินกินเบิด
<laughs> เอ้าตู้วอนบ่ได้พาแม่กินเอียนนะ ธรรมดากินกับข้าวเหนียวธรรมดามีผักกับเด้อลูกผักนอกบ่ผักกาดขิวมะเขือสิกับมักถั่วพู แต่ลูกบ่มักผักกับจักอย่างเลย
แม่น
อืม รสชาติยังโอเคคือเก่าเนาะ นี่ พุ่นเอาอีกละ
ตัดบ่ โอเคเอาเบิดนี่แหละ
เอามานี่เลย
มันมันหักบ่ได้
<laughs> ตัวใหญ่ได้กระดูกมันแข็ง นะ อ่าสองตัวสองตัวมื้อนั้นซื้อมากิโลหนึ่งพุ่นน่ะนี่ ลา
บ่
ลาซาจับลิ้นเลยเลยหั่นลูกลาซาบ่ยากลูกกล้าจับบ่ตัวเป็นๆอืมบ่กล้า
บ่ อืมบ่
อ่า จัดไปคำส่งท้ายเฮาอ้ำ อันนี้ก็บ่ได้บังคับอ่าให้มนุษย์อ้วนกินได้ เอฟ ซี ทุกๆคน อันนี้เพิ่นมากินมาแต่น้อยเองเพิ่นน่ะ จักได้แนวไผฮู้
แล้วเดี๋ยวป้าป๋า
โดย กินแต่ตอน เดี๋ยวแม่ไปตักมาให้อีกคันบ่อิ่มนะ
เลย
อืม อ่ะ เดี๋ยว ฝากช่องกับ เอฟ ซี นะลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ดาอ่ำช่องดาน้อยเวียงจันทร์เด้อ
ช่องโตโต้เวียงจันทร์
ช่องโตโต้เวียงจันทร์นำ
โดย ให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจติดตามครอบครัวจอมยุ่งของพวกเราเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวบ่อิ่มนี่สิได้ตักมาให้เพิ่นอีก <laughs> ถ้าอีเพิ่นว่าบ่อยากกินปานใดซั่นเด้ ไป เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็ไว้ส่ำนี้เนาะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย